ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง SuDy นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม แล้วก็เราอยู่กันในเซิร์ฟ626นะครับผมก็วันนี้นะผมก็จะมาเปิดตั๋วแดง52ใบนะครับผม50ใบนั่นแหละครับแล้วก็ตั๋วม่วงอีกประมาณ7ใบนะทุกคนตั๋วม่วงอีก7ใบ เอ้ยอีก8ใบนะครับ แล้วเราก็ วันนี้นะครับผมก็ซื้อพลังงานไป92รอบนะครับผมตัวดำก็ผมเปลี่ยนแผนแล้วนะว่า ผมจะไม่เอาแล้วนะ นะครับ อันนี้ก็ซื้อไป2รอบนะทุกคน ไอ้บอกม่วงนะ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้นะก็ค่อยซื้อก็ได้นะครับผมซื้อเป็นวันไปนะครับอย่ากดหมดอย่ากดหมดแบบนี้นะครับผมซื้อแบบ วันหนึ่งซื้อทีหนึ่งวันหนึ่งซื้อทีหนึ่งนะครับผมให้มันนะครับไม่ต้องกดหมดนะ ตอนนี้นะครับผมก็ดันพลังยังไม่สุดนะครับผมก็ ดันแบบไม่ได้อันนี้คือของยังแบบเหลือเยอะอยู่นะครับผมก็อันดับ109นะตอนนี้นะพลัง 41,000 นะครับผม แล้วก็นี่นะประมาณนี้นะ ก็มีแบบตัวบั๊กโผล่มาค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะมากนะเอ้ยอันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเพราะว่าวันนี้วันที่2นะวันที่2ตัวบั๊กโผล่เริ่มโผล่นะ นี่ก็คนนี้นะเขาปิดตัวนะครับผม อันดับ3ปิดตัว อันดับที่2นะครับนี่อันดับที่2ก็มี ยุงนะครับผม UR นะแล้วก็ทัตมากิ UR นะครับผมเพราะว่าซื้ออันดับ1ก็มีเหมือนกันนะส่วนเซิร์ฟใหม่ๆนะครับที่แบบมีไวๆนะครับเพราะว่าเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยเขามี เขาให้กล่องมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เติมอยู่ไหนแล้วเติมอยู่ไหนแล้ว เอาเติมหายเอาวันเติมหายนะครับทุกคนนึงนะ นี่ครับวันทัศมากินะครับผมนี่นะครับมันจะให้เป็นกล่องคล้ายๆแบบ2โซนิกนะครับผมที่เป็น support นะก็เซิร์ฟของ ผมนะไอเซิร์ฟ626เอ้ยเซิร์ฟ620อ่ะมันไม่มีเป็นกล่องเว้ยมันจะเป็นลูกแก้วแล้วเสร็จทีนี้มันแบบ มันยากอะทุกคนมันทำไม่ได้นะ ประมาณนี้นะ นี่นะครับก็ได้แบบโอ้โหเต็มเลยนะซื้อใหม่ๆก็ ตัวแดงนะครับนี่นะครับ คือเขาน่าจะเอาคิง UI ได้เลยนะครับเนี่ยสุ่มไป434ใบแล้วนะอันดับ1นะก็อันดับ2 330ใบนะผมก็สุ่มไป50ใบเองนะครับเพิ่งจะซื้ออันนี้ไปนะ888ไปนะก็ผมคิดไว้แล้วว่าจะเอาบูบอมนะครับผมแบบ วันนี้ก็น่าจะเป็นสายคัมภีร์นะอันนี้ก็ยังไม่เติมนะครับผมก็เวล32นะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจบเท่าไหร่นะไม่รู้335หรือ36นะครับผม ก็ต้องรอดูไปนะครับน่าจะ35 36ประมาณนั้นแหละวิดีโอผมก็ยังไม่ดูนะมาเราจะมาสุ่มตัวแดงกันเลยนะครับ50ใบนะเฮ้ยเดี๋ยวเราส่งเคาะกับตัวเหลืองกันไปก่อนไปกดข้ามไป ตัวเหลือง สีม่วงออกก็ยังดีนะครับผมทุกคน สีทองออกก็ดีนะแต่ว่ามันหลีดออกยากนะครับสีทองนะ ก็สุ่มไปเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับตัวอุ้ย แล้วตัวเหลืองใช่เราแค่พูดเก่งๆอะตอมิกนั่นไงตัดอะตอม นะครับก็ได้สีทองจาก นี่เราเอาแชร์นี่ได้สีทองจากตู้ตัวเหลืองด้วยนะก็ดีไปนะครับ ไอลีดอัพตู้ดาร์กชายไม่ต้องไปสุ่มนะทุกคนนี่สุ่มตู้ธรรมดาดีกว่าก็รัวไปสีทองตัวต่อไปผมน่าจะเป็นตัวจำกัดนะครับทุกคนก็เพราะว่าผมสุ่มได้ สีทองไป3ตัวนะก็คือดาร์กชายแล้วก็โจเซ่นะครับผมแล้วก็มีโพลีพีซันเนอร์นะส่วนอะตอมในตัวเหลืองไม่นับนะครับผมมา ก็ที่ผมอยากได้นะตัวจำกัดนะก็อยากได้ดวงเนตร หรือว่าอยากได้ซอมบี้แมนกาโร่โกเกสึ นะครับผมแล้วก็ ทัสึมากิร่าง2ก็ดีนะวัคซีนแมนร่าง2ก็ดีนะ นะครับเอาแค่นี้นะ ตัวอื่นไม่ต้องออกนะ มา ขอประมาณนี้นะ กาลูได้ยิ่งดีนะกาลูต้นเกมนี้ดีมากๆนะมาแล้วออกเป็นประกายแสงสีม่วงโอ้โหม่วงฉ่ำม่วงอะไร หากไม่อยากดูหากไม่อยากถูกฆ่าแล้วเราก็จะฟังซะดีๆโอ้โห หมึกนะครับหมึกไทโยยากิ โอ้ยได้มาใหม่อีกแล้วใครกล้าขยับตัวโอ้โหอันนี้บูไฟนะ
行くぞ。噂の尻尾をつかむ。
บูไฟ มา โลนี้แหละสีทองสีทองมาแน่นอนโลนี้ อู้ คิดอยากจะต่อสู้ปีเก้า คือพี่สื่อระดับฮีโร่หนำใจสักทีโอ
終わりだ。やんねえ、この大予言兵は。
้ยมาครับผมจังหวะนี้ มานะครับได้เกิดนะครับ ได้เกิดมาบอกแค่นี้เอ้ยกดข้ามไปเลยโอ้ยกดข้ามกดผิดนะครับผม ฉันก็แค่อยาก
今日は歌手として
ขอยุติธรรมเท่านั้น
新曲の宣伝に来たわけ。
เอ้ยหน้ากากหวานหน้ากากหวานเอาเป็นคอยฮีโร่ได้นะทุกคน ว่า เราไม่มีคอยฮีโร่แล้วนะยกเว้นเจนอนนะเพราะเรามีเจนอนร่าง2นะครับทุกคน เอ้ยแล้วออกสีทองไหมผมมีความรู้สึกว่า มันไม่ออกนะครับ
早速調査を始めますか。
แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนี่สปริงมาแต่ ว่าแหละไป10ใบสุดท้ายนะครับผมทุกคนเราก็จะไปปั้นกาโลที่รักของเรานี่ผมว่าโลนี้แหละสีทองมันต้องกดข้ามไปเอ้ยเมื่อกี้สีอะไรอ่ะเมื่อกี้สีม่วงหรือสีทองอ่ะเอ้ยสีทองนะครับผมพวกเราสามารถเริ่มการสังหารโอ้โหร่วงคาชูราคาบูโต
お前らの求めた新人類の完成。
อาชูราคาบูโต อาชูราคาบูโต อุ้ย น้องเล็กของฉันได้รับการดูแลจากนายแล้ว แทงท็อปมาสเตอร์ นั่นไง ว่าละ
今は目の前の
โอ้โห ได้ SR มาเพิ่มต้อง3ตัวเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ก็ผมน่าจะเลือกเป็นด้วงนะ เอาด้วงดีกว่า ด้วงน่าจะตอบโจทย์แบบดีที่สุดนะครับทุกคน
趣味でヒー
มา ผมจะมา เอ้ย นี่ได้เยอะเลยนะครับ ไปเรามาสุ่มตัวม่วงกันนะครับผม8ใบนะ ว่าเราจะได้
ヒーロー
ลูกแก้วด้วงอาชูราคาบุโตะหรือเปล่า
タンクトップタイガー参上。
โอ้ย เราต้องกดข้ามนะทุกคนถึงมันจะเล้าใจ เคสุ่มไป2ใบแล้วนะ มา ใบที่3เราไม่กดข้ามนะทุกคน เราแบบ2 2 1นะ มากดไป ลูกแก้วด้วงยังไงก็ต้องออกแล้ว ทำไมมันเกลือๆอย่างนี้เราก็กดข้ามไป แล้วก็โคโลนี้นะก็จะได้สีม่วง เอ้ย ได้สีทองดิ มาโลนี้แหละ ยังไงสีทองมันก็ต้องออกไว้ทุกคน สีทองจงออก สีทอง ลูกแก้วด้วงอาชูราคาบูโตะ เอ้ย อีก2ใบ ตัวเดิมอีกมา
もう逃げ場はないぞ。
ครั้งนี้แหละสีทอง8ใบไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ลูกแก้วด้วงผม แก้วด้วงผมเอ้ย
趣味でヒーロー。
ทำอะไรได้วันนี้ ดวงแบบ เฮ้ย แต่อย่างน้อยเราก็ได้กาโลมาเข้าทีมนะครับทุกคน เราได้กาโลมาแล้ว ใช่แล้วทุกคน เราได้กาโล
ああ、期待してるぜ。
กาโลนี่ช่าง
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
หวานฉ่ำซะเหลือเกิน
ああ、期待してるぜ。
นี่ก็อัพไปเลยนะคร
化け物級のヒーローと戦える。
ับ แต่ว่าน่าจะไม่ได้2ดาวนะกาโลนะ เพราะว่าโดนดาร์กชายนะ ขโมยตาไปแล้วนะ นี่ก็เรากดไปเลยนะทุกคน แต่ว่ามันน่าจะออกฟ้าไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยแล้วกัน นี่ก็เอาไปเอาเท่าที่มีนะ ไม่ต้องยัดตังค์นะทุกคนตรงนี้นะ มันไม่คุ้มนะครับ แรกๆนะ แรกๆไม่ต้องไปยัดนะ นี่เราจะได้ดาวเดียวนั่นแหละ
やるね、この大予言ってのは。
โหพลัง 43,000 แล้วอ่ะทุกคน คือเวอร์จัดอ่ะ จะถอดของจากบิ๊กกิ้งนะ
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
โอ้มีแต่ของกากาก็
ああ、期待してるぜ。
ไหน
それまで調子に乗らせてもらうぜ。
โจมตีความเร็ว โจมตีความเร็ว โจมตีป้องกันอะไรล่ะ โจมตีความเร็วสิ โอ้โห ใส่ไม่หมดแล้วอ่ะ ไม่มีเลยนะครับทุกคน มีแต่ HP ความเร็วนี่โจมตีความเร็วของใครอ่ะของโจซีเหรอ ของโจซีไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเราใส่ไอ HP ความเร็วไปก่อนนะทุกคน เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบ ใส่ HP ความเร็วไปให้กาโร่แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมว่า จะลด damage จบที่ลด damage นี่ใส่ให้อันนี้ก็ กาโร่แล้วก็อันนี้ใส่ให้ราชาใต้ดินนะ นี่กาโร่ผมเปิด1นะ แล้วก็ ต้องให้ ละไอเจนอสนะต้องให้เจนอสเปิด2ให้ได้นะครับทำไงก็ได้ให้เจนอสเปิ
あなたの
ดตัวที่2นะ
意見が聞きたいな。
ก็เอาวิธีแก้คือ นี่ เราก็ต้องเอา เอาอะไรดีวะ มา เดี๋ยวเราไปฟาร์มหมองม่วงให้มันลดก่อนนะทุกคน เอ้ยนักกล้าเปิดพอดีโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟาร์มหมองม่วงให้มันเปิดตรงนี้ก่อนนะทุกคนเราจะได้ ไม่งั้นหมองม่วงมันตันนะมันก็จะไม่คุ้มไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับทุกคน
終わりだ。
นี่กาโร่นี่หมัด
くたばれ。
หมัดล่ากาโร่ดูโคตรเท่โคตรตึง โคตรเวอร์ครับทุกคนได้กาโร่มาแล้วอ่ะ เท่เกิน โอเค โหไม่ได้ของดีๆเลยว่าจะให้แบบกาโร่สักหน่อยไง คือว่าจะให้กาโร่สักหน่อยก็ไม่ได้นะครับ
終わりだ。
พี่ทำไมพี่ไม่ได้อะครับ โหกาโร่โคตรเท่ มาแล้วเจนอนระเบิดปืนจากกลบู บุ้ม 29,000แรงจัดอะทุกคน แรงโบดแรงโบดหรือว่าผมให้มัน ให้ combo กับเจนอนเนี่ย เพราะว่าถ้า combo กับโจซีมันแค่3ตัวหน้าไงอันนี้มันแค่ด่านนะผมลืมนะว่า PVP จริงๆมันยังไงมันก็ใช้6ตัวนะ ถ้าแบบติดกระดูกหักแบบเยอะๆนะเจนอนแบบยิงที 3-4 หมื่นนะทุกคน ยิงโคตรแรงอะบอกเลยแค่นั้นแหละ
普通のパン。
<coughs> ได้กาลูมาก็ถือว่าแบบดีเลยนะครับทุกคน ก็ได้มานะก็ฟาร์มหมม่วงให้แบบให้ไม่ตันนะทุกคนมันจะได้แบบ
終わりだ。
ได้ดีนะ อย่าให้มันตันนะ ฟาร์มให้มันแบบพอที่มัน อย่าให้มันเกิน limit ของมันนะ มันจะได้ บอกม่วงเยอะ เยอะขึ้นนะทุกคนเราก็ใช้ฟาร์มด้วยแล้วก็ให้มันรีไปในตัวด้วยนะครับทุกคนเพราะว่า
終わりだ。くたばれ。
ผมอาจจะ ไม่ฟาร์มของม่วงนะผมไม่ฟาร์มของม่วงนะครับตรงของม่วงไว้ทำอย่างอื่นน่าจะดีที่สุดนะครับ สาระนะครับทุกคน
普通のパン。
<laughs> สาระล้วน ก็ประมาณนี้นะก็ เอาไปทำอย่างอื่นน่าจะดีกว่านะครับ น่าจะไม่ฟาร์มของม่วงพลังก็อาจจะไม่ฉีกมากก็ไม่ขออภัยด้วยนะ นี่แล้วก็ไปทำภารกิจลับ ทดลองแล้วค่อยแล้วกัน พลังงานไม่พอนะทุกคน
ああ、期待してるぜ。
กาลู โอ้โหกาลูขาดอีก10อันน่ะ นี่ไงต่อสู้โอ้โห แต่ว่ามันแพงนะ ไม่อยากใช้เพชรนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไร
ああ、期待してるぜ。
เรา
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ทำอะไรกันต่อดี เมื่อกี้มี นี่ไงโจมตีความเร็วสวย นี่แล้วก็เอา
あなたの意見が聞きたいな。
ไอ อยู่ไหนละ อยู่ไหนแล้วว่า นี่นะ นี่โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะ
ああ、期待してるぜ。
บอกแค่นี้เลยอ่ะอันตรายอ่ะครับ
それまで調子に乗らせてもらうぜ。
เอ้ย
ああ、あなたの意見が聞きたいな。
ความเร็วเร็วอยู่นะ งั้นเดี๋ยว ผมขอเอา มันมีอะไรอีกมั่งอ่ะทุกคนค
あなたの意見が聞きたいな。
ือมันแบบมัน ถ้าผมเอาอันนี้ออกมันก็ดูยังไงวะ ถ้าผมเอาไปใส่ ให้ คิดไม่ออกอ่ะทุกคนคือเราต้องหาตรงนี้นะเราต้องหาประเภทพี่ความเร็วนะทุกคน ไม่งั้นมันจะได้แบบ
趣味でヒーロー。
มันจะได้หาแบบมันจะได้ตรงสายนะพลังเราก็ พีผมก็โดนตีไหม ผมโดนตีเกจูจริงอะไรเนี่ย ผมแพ้ได้ไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้ยมีฟูกิโอเคไม่สงสัยแล้วว่าทำไมแพ้ตามนั้นแหละนะครับทุกคน ลืมใส่กาโร่หรือเปล่าใส่กาโร่ไป ถ้า ผมสลับล่ะถ้าผมสลับแบบ เอานี่ยืนสองแล้วไงทุกคนดีเลย นี่กาโร่เปิด1เจนอสเปิด2แบบนี้แหละ มารับก่อน เดี๋ยวเราลืมซื้อเฉยนี่ก็รับของตรงนี้ไปนะ มา ผมก็ตีเลยนะน่าจะตีได้พอสมควรอยู่นะทุกคน
終わりだ。
อันนี้ก็
くたばれ。
เอามาคอมโบกับไอ้ดาร์กชายนะทุกคน จะกระดูกหักสีอันนี้นะ โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่เอาก็ได้ ทำนั่นแหละ ดูโมโห300,000 370,000ก็ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะแหละนะเยอะแหละมั้ง เยอะแหละมั้ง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 นะครับผม ไม่เป็นไรเรากดไป เราน่าจะได้ประมาณ ล้านกว่า ประมาณล้านกว่านะครับ นี่ตีไปแล้วโอเคเราได้ทั้งหมด1 ล้านนะครับผมนี่ใครอ่ะ นี่ใครอ่ะโอ้โห โอเครับหมดแล้วนะ โอเครับหมดแล้วเดี๋ยวผมไป เปิด
ああ、期待してるぜ。
โอ้โหเหมือนเดิมเลย
あなたの意見が聞きたいな。
ตัวไหนมันยัง
ああ、期待してるぜ。
ก็2ดาว 2ดาวแทบจะหมดทุกตัวแล้วนะของผมนะ ก็อัพไปเลยมาเราเปิดตรงนี้กันนะก็เราไปหา พวกตัวพวกนี้นะ
じゃあ、
พวกนี้ทำแบบ
ポチッとな。
ทำ2ดาวนะทุกคน
まもなく砲撃態勢が整いますが、
2ดาวไว้ ประดับนะครับ
いかがいたしますか。
ไม่
まもなく砲撃態勢。
น่าจะต้องใช้ประมาณ12ขึ้น2ดาวใช้12นะครับ12เศษนะให้พวกตัวตะกตะกต่อย นี่ก็รอเวล35น่าจะปลดนะทุกคน แล้วก็น่าจะ3ดาวนะขั้นต่อไปนะไม่แน่นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวฟาร์มไปฟาร์มบ่องม่วงมองพางดีกว่า ไม่ต้องฟาร์มหมดนะทุกคน ถ้าฟาร์มอะ ฟาร์มแค่นี้หนึ่งก็พอนะจะคุ้มๆหน่อย โอ้โหไม่ตีไป โอเคประมาณนี้ นะครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
ฟาร์มไปเลยไม่ ต้องฟาร์มเยอะนะ
見ている。消えてなくなれ。
ฟาร์มสัก 2ตาก็ยังดีนะทุกคน ฟาร์ม2ตา ฟาร์ม2ตา ก็ แล้วก็เอาพวกของอะไรเนี่ยมาให้เจนอสดีกว่ามันจะได้ชัวร์นะครับว่า
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ไอกาโร่กับเจนอสเนี่ยมันจะได้เปิดคู่กันได้ นะครับ จะได้ไม่ต้องไปลังเลแบบเอ้ยดาร์กชายจัดไว้จัด position ไว้ตรงนี้แล้วทำไมมันแบบมันเยอะจังอะไรแบบนี้ก็มันแล้วแต่จัด position ด้วยนะครับ ถ้าเรา ถ้ามันความเร็วเท่ากัน ถ้ามันความเร็วเท่ากันก็ต้องเน้น position ด้วยนะครับ position นะครับ
終わりだ。
อ่ะ นี่ไหมกาโร่เปิดใช่ไหมทุกคน กระดูกหัก3ตัวนี่เจนอสลงไปปุ้ม 32,000 โคตรแบบ แรงอยู่นะทุกคนต้นเกมเนี่ยแต่ว่ายังไงอยู่ R S R ไอพวกฟูบุกิยังไงมันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วนะทุกคน
終わりだ。
แต่ผมก็เป็นแบบสายฟรีไงคือตอนนี้ผมยังเป็นสายฟรีนะ แล้วก็ในแต่ว่าทั้งวันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะเติมคัมภีร์ตอนไหนนะ ผมน่าจะเป็นสายคัมภีร์นะเซิร์ฟนี้นะครับ มาเล่นแบบขำๆนะ วันไหนคือเบื่อเบื่อเบื่อก็ค่อยขายแค่นั้นแหละนะทุกคน ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่เอา เอาไม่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 เอา นี่เอานี่ก็ได้ ก็นี่ โอ้ มีตัวอื่นอีกไหมอ่ะมีตัวอื่นอีกไหม ใส่อาวุธอ่ะใส่อาวุธตัวอื่นอ่ะนี่ได้แล้วนะ เปิดไป
終わりだ。
กาลูปึ๊บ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 ป้อม 5,500ส่วนเจโนตก็ย่ำไปปุ้ม 32,000 ยิงจิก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  กระบองเหล็กปุ้มปุ้มปุ้ม โหราชาใต้ดินนะครับทุกคน ก็น่าจะสู้ครั้งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ น่าจะพอแล้วนะบอกม่วงก็ค่อยฟาร์มต่อนะให้มันแบบตันแล้วค่อยฟาร์มนะครับทุกคนมันอาจจะไม่ตันแหละนะครับครั้งนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มนอกโลกมันน่าจะดีกว่านะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับทุกคน มันจะ นานเกินไปนะคลิปนะ
終わり。
นี่แล้วกาโร่ผม บุ้ม เจนอตยิงเรียบร้อยนะปิดเกม 21,900ก็คงคือผมไม่ได้แบบไม่ได้พวกแบบของแบบ โจมตีความเร็วเลยนะขนาดเซิร์ฟหลักผมก็ไม่ได้อ่ะแล้วมาในเซิร์ฟแบบนี้อีกโอ้โหแล้วคือมันยิ่งแบบยิ่งเกลือยิ่งเกลือทุกคน ตอนนี้ก็พลัง 44,000 นะครับผมอันดับที่ 72 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้นะ ก็ไม่ได้อัดแต่อย่างใดนะ ก็ของก็มีน้อยนะครับเยอะตรงไหน น้อยมากนะครับนี่เราเปิดเลยเป็นมาเฟียโอ้โหป้องกันความเร็วเอามาทำเบื้อเอามาทำไม
ああ、
เอามาทำไมอ่ะ
ああ、期待してるぜ。
เอามาทำไม เอามันมาทำไมไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะก็ ซื้อพลังงานด้านไหลหรืออะไรนะครับก็ตามในคลิปนี้เลยนะก็ใครที่ดูคลิปจนจบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดแชร์กระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็สามารถมาเล่นกับผมได้นะครับผมก็เป็นสายฟรีนะครับผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ